ลำนี้ก็เป็นตัว SG908 นะครับ 908 เดี๋ยวผม calibrate ก่อน calibrate เจ้าตัว gyro นะครับ โอเค อ่ะ 908 เดี๋ยวเรามาดูกัน ลำนี้มีปัญหาก็คือ ตอนอยู่ข้างล่าง ภาพปกตินะครับ แต่พอเวลาโดรนบินขึ้นไปข้างบนนะครับ ตอนนี้จะมองเห็นว่าตัวแอปผมมาใช้ตัวนี้ละเป็น XL Pro นะครับ GPS on ขึ้นโหมด 2 นะครับ พอเวลาบินขึ้นข้างบนนะครับ ปัญหาก็คือ ภาพมันกลายเป็นจอสีฟ้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน Start บิน ไม่ฟ้าแล้วนะครับ ลมค่อนข้างแรงนะครับ ไม่ฟ้านะครับ โอเค ไม่ฟ้าแล้ว ใช้ได้แล้วนะครับ ปัญหาก็คือเจ้าตัวบอร์ด กับตัวสายแพรนะครับ มันหลวมนะครับ อันนี้คือภาพนะครับ ของเจ้าตัว SG908 นะครับ ปึ๊บมันไม่ใช่ของตัวเองเนาะมันของลูกค้าผมก็ไม่อยากจะโหดมาก โอเค ใช้งานได้นะ โอเค งานได้นะครับใช้งานได้ปกติครับผมโอเคครับ อือฮึอือฮึ